มา แกะกล่องพัสดุกัน วันนี้ย้ายมุมเพราะว่า ลูกนอน อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดคุณเฟย์แต่ว่าเดี๋ยวแม่จะแกะ ให้ดูก่อน เป็นการ unbox เพราะว่าวันเกิดเธออาทิตย์หน้าไม่ต้องเช็คของก่อน นางจะแบบ กรี๊ดแน่ เดี๋ยวตอนที่ให้นางไปแล้ว เดี๋ยวจะทำรีวิวว่า ใช้แล้วเป็นยังไงด้วยนะ เธอฉันตื่นเต้น โอ๊ยมันโยก น้องคือ My Choice Camera เอ้ยไม่ใช่ My Choice My First Camera แม่อยากได้เองแหละ น่ารัก น้อง ซื้อรุ่นที่มันเซลฟี่ได้ด้วยนะ มันจะเป็น Dual Lens เป็นเซลฟี่ แล้วก็ถ่าย macro ได้ อันนี้ความละเอียด เยอะที่สุดในในแบบ มันจะมีสามรุ่นอะมันจะมีแต่รุ่นเนี้ยไป สิบหกเมก เขาเรียกว่าสิบหกเมกไหม เป็นรุ่นที่ความละเอียดเยอะที่สุดก็เลยเออเอามา ซึ่งราคามันต่างกันไม่เท่าไหร่ด้วย รุ่นที่สองตอนแรกอะกะว่าจะซื้อรุ่นที่สองความละเอียดแปด กันน้ำได้ แต่ดูแล้วเราจะให้ลูกเราถือกล้องลงน้ำเหรอ ก็ไม่ ก็เลยเอาวันนี้ดีกว่าที่มันความละเอียดเยอะหน่อยอะไรเงี้ย น่าจะเป็นแบรนด์ของสิงคโปร์ตอนแรกดูอีกรุ่นหนึ่งไว้ อีกรุ่นหนึ่งเป็นของญี่ปุ่น แต่ราคาก็แบบ แรงเกินอ่ะ ก็เลยเอานี้แหละราคาน่ารักน่ารัก สมเหตุสมผล ช่าง แทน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  อ่ะ น่ารักไหมล่ะ อันนี้เป็น อ๋อสายชาร์จ น้องเป็นสายชาร์จ อู้ น้องมีหัวให้เปลี่ยนด้วยอ่ะ หัวเปลี่ยนคืออะไร อ๋อเผื่อแบบเปลี่ยนหัว ชาร์จ Type C to Type C อย่างเงี้ยเหรอ นี่ อ๋อ แล้วก็มีเผื่อแบบ อะไรอะมินิเป็นไมโคร ยู เอส บี หรอ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ เลิศเลิศเด้อเขาคิดมาให้แล้ว เขาคิดมาให้แล้วจริง ต่อไป มีสาย เออ ที่อีกอย่างที่เอายี่ห้อนี้ก็คือน้องมีเคสมีสาย น้องญี่ปุ่นเขามีแต่เครื่อง สายก็น่ารัก สีฟ้า อู้ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเจอกล้อง มีอันนี้ด้วย สติกเกอร์ สติกเกอร์ แล้วก็เป็นคู่มือ โอ้ สติกเกอร์น่ารักเด้อ เอาไปแปะอะไรอะ แปะกล้องเหรอ มา เรามาเจอน้องคนนี้กัน นี่ unbox อย่างเดียวนะ เดี๋ยวรีวิว เดี๋ยวให้หลังวันเกิดแล้วให้น้องลองใช้แล้วค่อยมารีวิวว่ามันเป็นยังไงเนาะ น้องจะมาในจอ สองนิ้วนะคะ มาลองเปิดเครื่องกัน เปิดไง อ่า my first มีตรงนี้ก็น้องก็จะมีอันนี้อีกนะ กล้อง ลองถ่ายสิ โอ้ย เสียงน่ารัก แต่ดูรูปกัน โอ้ย เสียงน่ารักจัง อ๋อ แล้วของ ของญี่ปุ่นอ่ะ มันจะเป็นจอทัชสกรีนแต่ว่า แต่มันก็คือมันแพงสมราคาแหละ ถ้าเฟซโตกว่านี้หน่อยอาจจะซื้อให้ก็ได้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็ ก็แบบก็ได้อ่ะ ดูสิ ก็ชัดอยู่ เดี๋ยวเรามาลองกล้องหน้าไหม ทำไง โอ้ ทำไงอ่ะ กล้องหน้าทำไงอ่ะ วิน้องมีสติกเกอร์น่ารักอ่ะ ทำกล้องหน้าทำไงอ่ะ กล้องหน้าทำไง อ๋อ กลับงี้เหรอ อ๋อ กดตรงนี้มันจะเป็นกล้องหน้าทุกคน จะเป็นกล้องหน้าเห็นไหม แบบเซลฟี่ หุย น่ารักเด้อ ไหนอะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูรูป เธอดูสิ มันเลิศนะ เดี๋ยวแกะมาให้ดู แกะยังไง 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 อ๋อ ต้องเอาน้องอันนี้ออกจาก ต้องถอดออกแหละ ต้องถอดอันนี้ออก แต่ว่ามันถอดยากอะ ไม่ต้องถอดหรอก เอาแค่ข้างล่างก็ออกก็พอ อืม อืม อ๋อมันยืด ยังไงล่ะ เสียงน่ารักมากเลยนะ อ่าโอเค ฮะ ยังไง ยังไง อ๋อ นี่ถอดออกมาได้ มันจะเป็นเคสน้องไดโนเสาร์ ตัวกล้องมันจะมีแค่นี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ แค่นี้น่ารัก แล้วก็อันนี้มันก็จะเป็น อุ๊ย เธอเขาแถมเมม เธอฉันเพิ่งรู้ว่าเขาแถมเมมด้วย โอ้ my god เดี๋ยวลองปิดเครื่องก่อน ไม่มีฟิลตรงฟิลเตอร์ใดๆ คือกล้องสดมาก เดี๋ยวเอาถอดเมมออกมาดูก่อน โอ้ สี่จี เขาแถมให้ เดี๋ยวเราไปเอา สิบหกจิกของเรามาก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ เมื่อก่อนตอนแรกเราซื้อน้องคนนี้มาให้เฟรินลองเล่นแล้วน้องชอบ แต่น้องคนนี้หลักร้อย เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าแบบหลักร้อยกับหลักอันนี้มันจะต่างกันยังไงเนาะ แต่ว่าเอาเมม ขอเมมน้องก่อน ขอเมมน้องคนนี้ก่อน คือตรงทำไมต้องซื้อสีเดียวกัน อันนี้เราซื้อเพิ่มเองนะคะ น้อง สามสิบสองจิกเอาไปเลยจุกๆ ชึ้ง โอเค เก็บ ใส่กล่องคืน ใส่ถอดยากอ่ะ อืม หรือไม่ยาก ได้แล้วแหละ อืม โอเค น้องคนนี้ก็เอาสี่จิกใส่ไป คือน้องคนนี้ถ่ายได้นะ แค่มันก็ตามราคา โอเค น้องคนนี้อาจจะแบบไปดูน้องคนนี้มาแล้วก็ผลิตหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกนะว่าแบบอันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไงเนาะ โอเค ไปลองให้เฟรินเล่น เดี๋ยวรอวันเกิดก่อนอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่น้องน่ารัก น้องดี